สวัสดีครับผม Cat Movie วันนี้ผมขอนำเสนอหนังผีแนวนักพรตเต๋าปราบปีศาจเรื่องเทพสวรรค์เหมาซานเรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญชมรับการสปอยได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมการสปอยสรุปหนังกันนะครับ
นักพรตจางเจ้าหลินรับหน้าที่นำปีศาจงูดำชื่อเสียนจินไปขังที่ภูเขาคุนหลุนระหว่างทางด้วยความเป็นคนใจดีได้เข้าไปช่วยหญิงสาวที่กำลังถูกต้มกินจากพวกปีศาจแต่นักพรตจางไม่รู้เลยว่าหญิงสาวที่กำลังถูกต้มกินนั้นคือฉางเย่เมียปีศาจงูดำจึงพลาดท่าถูกนางปล่อยคำสาปกลืนวิญญาณใส่ที่มือได้รับบาดเจ็บถูกชิงตัวเสียนจินและนำกระดิ่งนำวิญญาณไปเมื่อกลับมาที่สำนักเหมาซานอาจารย์รู้สึกผิดหวังที่ไว้ใจนักพรตจางคุ้มกันผีดิบไปขังที่ภูเขาคุนลุนแต่กลับปล่อยให้หนีไปได้ถ้าเสียนจินฝึกวิชางูยักษ์เสียนเทียนยากที่จะยับยั้งต่อกรได้ผู้คนต้องล้มตายอีกมากมายเป็นความผิดมหันต์อาจารย์จึงไล่เขาออกจากสำนักนักพรตจางสำนึกผิดปฏิญาณตนว่าถ้าฆ่าปีศาจงูดำเสียนจินไม่ได้ไม่ขอเลิกลาอาจารย์จึงมอบยาชุบชีวิตให้กับเขาให้ใช้ในยามที่เขาคิดว่าควรใช้10 ปีผ่านไปเขาได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเห็นหญิงชรานั่งร้องไห้เผากระดาษเงินกระดาษทองเข้าไปถามได้ความว่าลูกชายของเขาเข้าไปร่วมพิธีงานฝังศพในป่าช้าถูกปีศาจขาวดำจับตัวไปนักพรตจางจึงเดินมาที่ป่าช้าเพื่อจับปีศาจแต่ก็มาเจอแก๊งโจรขุดหลุมศพขโมยของมีค่าเขาจึงยืนแอบดูอยู่ห่างๆขณะที่แก๊งโจรขุดหลุมศพปีศาจผีกระดูกขาวก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความตกใจกลัวแก๊งโจรทั้ง3คนจึงรีบวิ่งหนีไปเสี่ยวเฟิงอี้นักปราบปีศาจหนุ่มไฟแรงแห่งเทือกเขาเซียนเจียเข้ามาต่อสู้กับปีศาจขาวเขาฝีมือดีแต่อ่อนด้วยประสบการณ์หลงกลโดนคำสาปกลืนวิญญาณนักพรตจางที่ยืนดูอยู่คุ้นๆว่าเคยโดนคำสาปนี้มาเหมือนกันจึงเข้ามาช่วยเสี่ยวเฟิงอี้และจับปีศาจขาวขู่ให้บอกที่อยู่ของเสียนจินว่าอยู่ที่ไหนปีศาจขาวไม่ทันตอบร่างก็ถูกเสียนจินระเบิดทำลายฆ่าปิดปากซะปีศาจงูดำเสียนจินไม่ออกไปปะทะด้วยถ้าสองคนนี้อยู่คงสู้ไม่ได้แน่ๆเขารออาศัยจังหวะที่เสี่ยวเฟิงอี้อยู่คนเดียวแล้วค่อยจัดการดูดพลังหยางจากตัวเขาแค่นั้นเสียนจินก็สำเร็จวิชางูเสียนเทียนที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้อีกแล้วข่าวที่นักพรตจางปราบปีศาจขาวได้ทำให้ชาวบ้านแห่ชื่นชมรอบตลาดแน่นอนคนที่ไม่พอใจก็คือเสี่ยวเฟิงอี้ที่รู้สึกว่าตนเองโดนแย่งผลงานความดีความชอบไปขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในตลาดนั้นก็เห็นแก๊งโจร3คนที่ขุดสุสานมาหลอกเงินชาวบ้านทำทีเป็นร่างทรงเก็บค่าครูด้วยความหงุดหงิดจึงเข้าไปขัดขวางสักหน่อยจนทำให้แก๊งโจรไม่พอใจ คนจะทำมาหากินแท้ๆดันมาขัดขาซะงั้น จึงเข้ามาคิดบัญชีคืนที่โรงเตี๊ยม แต่มันก็สร้างความน่ารำคาญให้กับเสี่ยวเฟิงอี้ที่กำลังดื่มด่ำกับอาหาร จึงต้องสั่งสอนสักหน่อย แก๊งโจรสู้ไม่ได้ รู้งาน เมื่อสู้ไม่ได้ก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์ซะเลย ระหว่างนั้นสาวสวยได้เห็นวิทยายุทธอันสูงส่ง จึงเข้ามาขอความช่วยเหลือน้องชายของนางถูกปีศาจขาวดำจับตัวไปสาวสวยพาเสี่ยวเฟิงอี้มาพบพ่อของเธอที่ชื่อหยวนไหวเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้าน แต่โลกมันก็กลมจริงๆ หยวนไหวก็เชิญนักพจน์จางมาช่วยลูกชายของเขาเช่นกัน เมื่อทั้งสองคนเจอหน้ากันก็ต้องปะทะคารมเสียดสีกัน แต่เสี่ยวเฟิงอี้มีแนวร่วมแก๊งโจร3คนคอยช่วยเถียงและพูดถูกใจเขาจึงเอ่ยปากรับแก๊งโจรเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ ต่างจากนักพจน์จางที่หัวเดียวอันเหี่ยวลีบหยวนไหวอยากให้ทั้งสองคนร่วมกันหยุดทะเลาะกันสักทีกูรำคาญ จึงเสนอว่าจะมอบสมบัติครึ่งหนึ่งของตระกูลให้กับทั้งสองคนถ้าร่วมมือกันช่วยลูกชายเขาออกมาได้ และก็จะมีรางวัลพิเศษถ้าใครพาตัวลูกชายออกมาคนแรกจะยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย แน่นอนนักพจน์จางรีบปฏิเสธว่ามันเป็นหน้าที่เต๋าปราบปีศาจอยู่แล้วจริงๆก็เสียดายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ประเด็นมันคือว่าปีศาจขาวได้ตายไปแล้ว จะรู้ได้ยังไงว่าหลิงหลางลูกชายเศรษฐีถูกจับไปที่ไหน ขณะที่ทุกคนกำลังคิดแต่คิดไม่ออกนักพจน์จางแสดงความเป็นผู้นำเสนอว่าเหลือเพียงปีศาจดำที่สามารถสืบเบาะแสได้ ต้องแสดงละครจัดพิธีงานศพและแห่ไปที่ป่าช้าเพื่อรอให้ปีศาจดำออกมาแล้วจับตัวปีศาจดำมาซะเสี่ยวเฟิงอี้ไม่รอช้า ชื่นชมว่าท่านนักพจน์จาง นี่เก่งเยี่ยมยุทธในทั่วลา สมแล้วปีศาจเห็นจึงต้องกลัว แต่เกรงว่าถ้าปีศาจดำเห็นนักพจน์จาง เดินอยู่ในขบวนแห่งานศพคงจะไม่หลงกลออกมาแน่ๆ จึงเสนอบทแสดงเป็นคนตาย นอนอยู่ในโลงศพเฉยๆจะดีกว่า ท่านเศรษฐีหยวนไหวเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เอาแบบนี้แหละนักพจน์จางพูดไม่ออกบ่นออกมาได้ว่าโถไอเด็กเปรตตัดภาพมาที่ถ้ำเซียนจินที่ปีศาจงูดำอาศัยอยู่นั้น ต้องขอเล่าที่มาของเมียเซียนจินก่อนนะครับว่าฉางเย่นางเป็นมนุษย์ที่ชอบเล่นกับงูตั้งแต่เด็กจนคนในหมู่บ้านมองนางว่านางเป็นปีศาจแม้กระทั่งคนในครอบครัวของนางเองที่คนในหมู่บ้านจับงูมากินไม่แปลกหรือยังไงวะเนี่ยนางถูกรังแกเป็นประจำไม่มีใครคบมีวันหนึ่งหมู่บ้านเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็โทษนางสวยจริงๆอะไรก็กูคนในหมู่บ้านเอาไม้ไล่ตีฉางเย่จนปีศาจงูดำเซียนจินทนไม่ได้จึงเข้ามาช่วยทำให้โลกนี้รู้สึกว่าไม่มีใครดีนอกจากเซียนจินเท่านั้นทั้งสองคนจึงเสพสมอารมณ์หมายเป็นคู่ผัวตัวเมียกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แสนสุขสมและทมชั่วนิรันดร์ปีศาจกับคนอยู่ร่วมกันไม่ได้ ทำให้เซียนจินอยากเป็นมนุษย์เหมือนกับฉางเย่จึงต้องฝึกวิชางูเสียนเทียนที่ต้องฆ่าคนเพื่อดูดวิญญาณหยินและหยางให้สำเร็จวิชาโดยเร็วเขาให้คำสัญญากับนางว่าถ้าฝึกวิชาเสร็จก็จะเลิกฆ่าคนมาอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเหมือนคนทั่วไปแต่เวลาที่เนิ่นนานเซียนจินเปลี่ยนไปอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายไม่เหมือนก่อนชอบฆ่าคนเป็นว่าเล่นทำให้นางฉางเย่ไม่มีความสุขเอาซะเลยเซียนจินจับลูกชายของเศรษฐีหยวนไหวมาขังไว้เพื่อที่จะดูดพลังหยินฉางเย่นางเห็นเป็นเด็กจึงใจอ่อนสงสารแอบมาปล่อยตัวให้เด็กหนีไปแต่ก็โชคร้ายเซียนจินรู้ทันจึงโมโหจับฆ่าเด็กดูดพลังหยินซะแล้วขู่ฉางเย่ถ้าทำแบบนี้อีกก็จะฆ่าทิ้งซะตัดภาพมาที่ป่าช้าขบวนแห่งานศพโดยนักพจจางแสดงเป็นศพนอนอยู่ในโลงเสี่ยเฟิงอี้ก็ใช้เวทมนต์ปิดฝาโลงซะไม่ต้องออกมาเลยเพื่อที่จะจับปีศาจโชว์ฝีมือคนเดียวเท่านั้นเมื่อปีศาจดำปรากฏตัวขึ้นต่อสู้กันจนหน้ากากหลุดออกกลับกลายเป็นสาวสวยฉางเย่นั่นเองนางชม้อยตาชไมเนตรจนเสี่ยเฟิงอี้หลงกลนางโดนกระดิ่งนำวิญญาณแก๊งโจรศิษย์ทั้ง3คนเห็นเสี่ยเฟิงอี้เสียที่ปีศาจแล้วจึงรีบเข้าไปเปิดฝาโลงออกเมื่อนักพจจางออกมาก็ได้จับฉางเย่ขู่ให้บอกว่าเสียนจินอยู่ที่ไหนถ้าไม่บอกก็จะฆ่าทิ้งซะเสี่ยเฟิงอี้นักปราบมารใจแตกเห็นสาวสวยเป็นไปไม่ได้แสดงความแมนต่อหน้าสาวเข้ามาห้ามนักพจจางโดยให้เหตุผลว่าพาตัวนางกลับไปสอบสวนก่อนอย่าทำร้ายนางเลยสงสารเมื่อพาตัวนางมาบ้านท่านเศรษฐีหยวนไหวด้วยความโมโหจับตัวลูกชายของเขาไปจึงชักกระบี่จะมาฆ่านางแต่เสี่ยเฟิงอี้แสดงความแมนเพื่อที่จะซื้อใจเมียชาวบ้านให้ได้เข้ามาห้ามจนมีปากเสียงกับหยวนไหวนักพจจางจึงเข้ามาไกล่เกลี่ยถ้าฆ่านางไปก็ไม่รู้เบาะแสของลูกชายท่านเศรษฐีที่ถูกจับตัวไปหยวนไหวจึงจำใจยอมจังหวะนี้ถ้าฉางเย่บอกว่าลูกชายท่านเศรษฐีได้ถูกฆ่าตายไปแล้วนางคงโดนกระทืบหนักแน่ๆจนเสียโฉมจึงเลือกที่จะนั่งหุบปากซะดีกว่าฉางเย่ถูกขังในห้องเสี่ยเฟิงอี้ผู้ไม่ย่อท้อต่อการจีบเมียชาวบ้านเอาหมั่นโถมาให้นางแต่ก็โดนนักพจจางเหกหัวซะไปไม่เป็นไล่ตะเพิดหนีออกไปลูกศิษย์ตัวแสบเพื่อสนองกามต่ออาจารย์จึงออกอุบายว่าเจอเสียนจินปีศาจงูดำฆ่าคนอยู่ในตลาดหลอกนักพจจางให้วิ่งออกไปเสี่ยเฟิงอี้จึงอาศัยจังหวะนี้เข้าไปหานางฉางเย่เพื่อป้อนหมั่นโถนางนักพจจางวิ่งมาตามหาปีศาจงูดำอยู่ในตลาดแต่ก็ไม่เจอจนรู้สึกว่าตัวเองกินหญ้าอยู่จึงถามทั้ง3คนว่าเสียนจินหน้าตาเป็นยังไงคำตอบที่ได้กลับมี3ปาก3หัวหลายมือชัดเจนเลยว่าโดนหลอกชัดๆจึงวิ่งกลับไปที่ห้องขังก็เจอทั้งสองคนกำลังจูจีกันนักพจจางดึงตัวเสี่ยเฟิงอี้ออกมานอกห้องแล้วต่อว่ารู้ไหมเกิดหายนะขนาดไหนถ้าปีศาจงูดำเสียนจินดูดพลังอย่างได้อีกคนก็สำเร็จวิชางูยักษ์เสียนเทียนก็จะไม่มีใครต่อกรได้ชาวบ้านจะต้องถูกฆ่าล้มตายอีกเยอะถ้าเจ้าเห็นแก่ตัวความสุขส่วนตัวก็เข้าไปหานางซะจากนั้นนักพจจางก็เดินอารมณ์เสียออกไป เสี่ยวเฟิงอี้ก็เข้าไปหานาง ฉางเย่บอกว่านางได้ยินหมดแล้วที่นักพจน์จางพูด นางซึ้งในความแมนของเสี่ยวเฟิงอี้จึงยอมอาสาพาไปหาเสียนจินแต่ต้องมีข้อแม้ว่าห้ามบอกนักพจน์จางถ้าเขารู้เขาต้องฆ่าเสียนจินแน่ๆให้เสี่ยวเฟิงอี้ไปคนเดียวและเมื่อหยุดเสียนจินได้ห้ามฆ่าเขาเด็ดขาดในขณะที่นักพจน์จางกำลังรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้นเสี่ยวเฟิงอี้ก็เอาเหล้าไปขอเข้ามารินให้นักพจน์จางดื่มแล้วบอกว่าที่ผ่านมาต้องขอโทษท่านด้วยนักพจน์จางบอกว่าไม่เป็นไรฝีมือเจ้าถือว่าขั้นเทพแต่ติดอยู่อย่างเดียวติดกีถ้าขจัดมารส่วนนี้ได้ก็จะยอดเยี่ยมปราบมารพิทักษ์เต๋าเมื่อพูดเสร็จนักพจน์จางก็สลบช้าๆไม่มีเรี่ยวแรงเสี่ยวเฟิงอี้ได้ผสมยาสลบลงไปในเหล้าเพื่อที่จะเดินทางไปถ้ำปีศาจงูดำโดยแม่นางฉางแย่เป็นคนนำทางไประหว่างทางเสี่ยวเฟิงอี้ก็ไม่เว้นตอดนิดตอดหน่อยแม่นางฉางเย่ตลอดทางเขาได้สอนวิชาเวทมนต์ให้กับลูกศิษย์เมื่อลูกศิษย์นำไปฝึกฝนก็เกิดพลาดท่าทำให้มีดลอยมาฟันแม่นางฉางเย่แต่เสี่ยวเฟิงอี้เอาตัวมาบังแทนจนเขาถูกมีดเฉือนตัวเองบาดเจ็บลูกศิษย์จึงรีบวิ่งมาขอโทษแต่มันก็เข้าทางเสี่ยวเฟิงอี้จึงไล่ลูกศิษย์ออกไปจากนั้นนางฉางเย่ก็ทำแผลให้กับเสี่ยวเฟิงอี้แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าเหมือนมีบางสิ่งคอยติดตามเขาอยู่เมื่อมาถึงหน้าถ้ำที่ปีศาจงูดำเสียนจินอาศัยอยู่แม่นางฉางเย่ก็เกิดเปลี่ยนใจยอมรับสารภาพว่าเสียนจินบอกให้นางหลอกเสี่ยวเฟิงอี้พามาที่ถ้ำคนเดียวเพื่อที่จะฆ่าอย่างง่ายดายและดูดพลังหยางในตัวเขาสำเร็จวิชางูเสียนเทียนแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วมาบอกอะไรตอนนี้ปีศาจงูดำเซียนจินออกมาจับตัวเสี่ยวเฟิงอี้ลูกศิษย์ก็เข้ามาช่วยแต่ก็ถูกฆ่าตายหมดไม่มีเหลือแม่นางฉางเย่คนสองใจเผื่อเลือกเอามีดมาตัดคองูช่วยเสี่ยวเฟิงอี้แต่ก็ถูกสามีเซียนจินทนกับพฤติกรรมนางวันทองไม่ได้จึงถูกฆ่าตายอีกคนเซียนจินไม่รอช้าดูดพลังหยางในตัวเสี่ยวเฟิงอี้จนตายและแล้วเขาก็ได้สำเร็จวิชามารงูเสียนเทียนนักพจน์จางที่ฟื้นจากการโดนยาสลบก็รีบตามมาช่วยที่ถ้ำมาได้ยังไงไม่มีใครบอกเสี่ยวเฟิงอี้ได้ถูกฆ่าตายไปแล้วนักพจน์จางป้อนยาชุบชีวิตให้กับเสี่ยวเฟิงอี้และจัดการทำพิธีชุบชีวิตให้เขาฟื้นขึ้นมาขณะนั้นปีศาจเสียนจินเมื่อฝึกวิชาสำเร็จก็ร้อนวิชาจึงออกไปเข่นฆ่าชาวบ้านในเมืองเมื่อนักพจน์จางชุบชีวิตเสี่ยวเฟิงอี้ขึ้นมาได้เขาก็สำนึกผิดที่เป็นตัวต้นเหตุทำให้ต้องมีคนล้มตายเป็นจำนวนมากและตั้งปฏิญาณตนว่าชีวิตต่อจากนี้ไปจะปราบมารพิทักษ์เต๋าอยู่เพื่อช่วยเหลือคนแล้วทั้งสองก็ลงตามไปปราบปีศาจเสียนจินในเมืองนักพจน์จางใช้กระดิ่งนำวิญญาณกับเสียนจินแต่มันก็ไม่มีผลอะไรแล้วเพราะเสียนจินยังไม่ได้แปลงร่างจริงเป็นงูยักษ์จึงถูกแย่งกระดิ่งแล้วทำลายจากนั้นเสียนจินก็แปลงร่างเป็นงูยักษ์ทั้งสองคนต่อสู้กับงูยักษ์ไม่ได้ปีศาจงูยักษ์แข็งแกร่งเหลือเกินไม่มีจุดอ่อนจนพลาดพลั้งทำให้นักพจน์จางได้รับบาดเจ็บนักพจน์จางตัดสินใจถ้าหนีไปด้วยกันคงต้องตายทั้งสองคนแน่ๆจึงมอบกระบี่ปราบมารให้กับเสี่ยวเฟิงอี้แล้วบอกว่าให้เขาหนีไป และกลับมาแก้แค้นให้กับเขาด้วย โดยนักพรตจางจะเสียสละชีวิตหลอกล่อปีศาจงูยักษ์เพื่อให้เสี่ยเฟิงอี้อาศัยจังหวะนี้หลบหนีไป ขณะที่ปีศาจงูยักษ์อ้าปากจะกินนักพรตจางนั้น เสี่ยเฟิงอี้ก็รู้สึกซึ้งน้ำใจที่ช่วยชีวิตไม่เคยถือโทษโกรธให้อภัยตลอด เขาจึงเข้ามาผลักตัวนักพรตจางให้กระเด็นออกไป เพื่อที่จะให้งูยักษ์กินเขาแทน เหตุการณ์กลับกลายเป็นดีเมื่อเสี่ยเฟิงอี้ถูกงูยักษ์กินเข้าไปอยู่ในท้องแล้ว เขาได้ใช้กระบี่ของนักพรตจางแทงที่หัวใจงู มันเป็นจุดอ่อนของปีศาจจนปีศาจงูยักษ์สิ้นใจตาย ทั้งสองคนประสบความสำเร็จที่ฆ่าปีศาจงูยักษ์ได้ จากนั้นเขาก็มาเคารพหลุมฝังศพของแม่นางฉางเย่ นักพรตจางบอกว่าชีวิตของแม่นางฉางเย่นั้นช่างอาภัพน่าสงสารเหลือเกิน ส่วนเสี่ยเฟิงอี้ก็ไม่ถือโทษโกรธที่โดนนางหลอกใช้ จากนั้นนักพรตจางก็มอบกระบี่ปราบมารให้กับเสี่ยเฟิงอี้เพื่อปราบมารพิทักษ์เต๋าและหนังก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้